ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz นะครับวันนี้ Tractor BOYz ก็มาขอนำเสนอสาระดีๆความรู้ดีๆเกี่ยวกับวงการของรถแทรกเตอร์นะครับและรอบนี้ผมก็มาแนะนำนะครับสำหรับรถตัดหญ้าของจอห์นเดียร์ที่เรียกได้ว่าผมว่าคันนี้แม่งเท่มากเท่ๆสุดๆเลยแล้วก็ขับง่ายมากๆสำหรับเครื่องรถตัดหญ้าของจอห์นเดียร์นะครับรุ่นอะไรวะ จำไม่ได้ รุ่นนะฮะ Z997R เครื่องยนต์แบบดีเซลนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดของคันนี้เป็นแบบไหนนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามชมในคลิปกันดีกว่านะฮะคันนี้นะครับ นี่ให้ดูเลย คันนี้เป็นรถตัดหญ้าแบบนั่งขับแล้วก็เป็น mower ที่ใช้ตัวตัดอยู่ด้านล่างนะครับ เป็น แบบ ตัดแบบไหนไม่รู้ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับว่ามันเป็นตัดแบบไหนทางนี้ห้ามเหยียบ <laughs> ก็จะมีการตัวเดินเป็นเดินแบบสายพานนะครับแล้วก็มีใบตัดอยู่ด้านล่างเดี๋ยวผมเป็นขึ้น กราฟิกให้ดูแล้วกันยกขึ้นยกลงแบบไฮดรอลิกนะครับเนี่ยโดยมีกระบอกไฮดรอลิกอยู่ตรงนี้ ในการวางตัวตัดหญ้าขึ้นหรือลงนะครับแล้วก็ขับเคลื่อนเหมือนคล้ายๆกับ รถขุดนะครับนั่นก็คือ โยก คันโยก แบบนี้ ล้อด้านซ้ายก็จะหมุน ดึงไปถอยหลัง ล้อด้านซ้ายก็จะไปข้างหลังนะครับในการขับขี่โอเคอันนี้ก็เป็นถังน้ำมันดีเซลนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับแล้วก็ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรไม่รู้จริงๆผมไม่ได้ขายรถคันนี้นะแต่ว่าผมเห็นแล้วผมชอบมากผมก็เลยมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับสำหรับ รถตัดหญ้าแบบนั่งขับนี่ครับรุ่น Z997R Diesel เครื่องยนต์ขนาด 37.4 แรงม้าอันนี้อ่านตาม part มานะ อ่านตามแคตตาล็อกมา เรามาดูเครื่องยนต์กันดีกว่า <coughs> ดูเครื่องยนต์นะนี่การเปิดก็ง่ายๆครับมีกุญแจล็อกนะฮะ เครื่องยนต์นะครับเป็น John Deere Engine นะครับเป็น เดี๋ยวนะ 3TNV 82A นะครับเครื่องยนต์ขนาด 82cc 3 สูบนะครับเป็นเครื่องยนต์ TNV นะฮะ ถ้าเจออันนี้ปุ๊บเราก็จะรู้ได้เลยว่ามันเป็นเครื่องยันมานั่นเองนะฮะ เป็นเครื่องยันมานะ แต่ว่าเป็นของจอห์นเดียร์ก็อย่างที่เราทราบอยู่กันว่า ถ้าเป็นรถต่ำกว่า 36 แรงม้าหรืออยู่ในช่วงนี้จะใช้เครื่องยนต์ของ ยันมานะครับของจอห์นเดียร์นะครับอย่าง 3036E หรือ 3028E เนี่ยก็จะใช้เครื่องยนต์ของยันมานะครับ ขับเคลื่อนกำลังโดยไฮดรอลิกล้วนๆนะครับไม่มีเพลา ใช้ไฮดรอลิกเป็นตัวเดินนะครับกองไฮดรอลิกจะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนกองเครื่องกองโซล่าก็จะอยู่มุมนู้นแล้วก็มีกองอากาศในด้านนี้ ไม่ซับซ้อนนะครับรถรุ่นนี้ก็ไม่ซับซ้อนเท่าไหร่ ผมดูแล้วว่าไม่ซับซ้อนระบบน่าจะง่ายวันนี้ก็มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของคันนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนกล่องไฮดรอลิก เนี่ยเราเพิ่งเปลี่ยนไปใช้น้ำมันพัด52ในการเปลี่ยนนะครับใช้ไม่เยอะครับ ประมาณ ไม่ถึง4ลิตร นี่ที่ผมบอก ตรงนี้ จะเป็นที่เติม hydraulic oil only นะครับเติมน้ำมันไฮดรอลิกอย่างเดียวนะฮะ เราจะมีก้านวัดเวลาเปิดออกมานะจะมีก้านวัดน้ำมันไฮดรอลิกอยู่ เดี๋ยวเรามาลองขับกันดีกว่า ไป <coughs> เทตรงนี้แล้วกัน <coughs> วิธีการขับก็ง่ายๆครับ วิธีการขับก็สตาร์ทครับ ตั้งคันเร่งมือไว้ ว่าเอาที่เท่าไหร่ตั้งคันเร่งมือไว้นะฮะ แล้วก็ กดเบรกมือลงครับ แล้วก็เปิดอันนี้ก็คือเป็นตัวตัดนะครับเปิดตัวตัด อ๋อตัวนี้เป็นตัวหยุดตัวตัดนะครับเวลากดตัวนี้เสร็จปุ๊บตัวนี้จะเป็นตัวสั่งงานว่าตัดหรือไม่ตัด ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ยกขึ้น กับยกลง โอเค มันก็จะยากๆหน่อยเพราะว่าเราไม่มีอะไรจับ เพราะมันต้องใช้สองมือในการขับไง ไปตรงนี้ดีกว่า
ตั้งอีกตัวหนึ่งเอาใบมีดลงอะ
ตัวไหนอ่ะ
เนี่ย มีนี่มันยกสูงไว้ไง
อ๋อเราตั้งไง
ก็หมุนให้มัน
ตรง
1.5 นี่ปิดเครื่องแล้วก็กดไอ้ปุ่มตัวทำงานนั่นแหละเราค่อยหมุน
มันไม่เห็นหมุนไม่ได้ ปิดเครื่อง
ครับปิดเครื่อง
อ๋อเหรอ เอาใหม่ อ๋อถ้าไม่นี่ไม่ขึ้น JP จะไม่สตาร์ท
ไม่มี ครับ
โอ้
ระบบรักษาความปลอดภัยดีมากเลย
ก็คือ
ให้มันทำงานนะ
ตรงนี้
ครับ
เปิด ต้องเปิดก่อนไหม
เปิดเลย
เรายังไม่เอานี่ขึ้นเลย แล้วก็เปิดทำงาน
ครับ ยกขึ้น
อ๋อ อ๋อ
1.5
โอเค อ๋อโอเคครับก็ปรับน้ำหนักตรงนี้แล้วก็ let's go เฮ้เจ๋งว่ะ เฮ้ยโทษ โอ้ถ่ายหน่อย ถ่ายหน่อย โอ้ยเจ๋งว่ะโคตรเท่อะ เจ๋งมาก thank you สรุปเลยแล้วกันนะฮะนั่นก็คือเราเปิด PTO แล้วก็ <coughs> ไม่ใช่สิ เราต้องตั้งก่อนเราต้องตั้งตำแหน่งของตัวนี้ความสูงความต่ำของตัวใบตัดนะฮะปรับที่ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นตัวยกขึ้นยกลงนะครับฝั่งด้านซ้าย ตัวนี้เป็นตัวสั่งงานผ่านตัวทำการของการหมุน PTO คือด้านซ้ายด้านขวา นะครับสำหรับ
สบาย
การขับขี่อันนี้ก็เป็นคันเร่งมือนะฮะ
เน้นจับ
ขับไม่ยากขับคล่องตัวมาก ขับโคตรคล่อง ขับคล่องมาก สำหรับท่านใดสนใจก็ ลองไปติดต่อตามตัวแทนที่เป็นขายรถตัดหญ้านะครับผมไม่ได้ขายนะ รุ่นนี้ผมไม่ได้ขายนะครับก็ไปติดต่อตามตัวแทนที่ขายรถตัดหญ้าแล้วกัน แค่มาให้ดูเฉยๆว่า จอห์นเดียร์ตัดหญ้าตัว Z997R Diesel เนี่ยมันใช้งานเป็นแบบไหนบ้างนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เหนียว เหนียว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 